รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย The City Hatchback for whatever moves me. สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับดิจิทัลธุรกิจทั่วไทยไปทั่วโลกนี่คือสิ่งที่เราทำเนื้อหาสาระของรายการขึ้นมาเพื่อให้รู้นะครับว่าแนวคิดของคนไทยเองการสร้างธุรกิจของคนไทยเองไม่ว่าจะเป็นรุ่นดั้งเดิมหรือปัจจุบันเนี่ยจำเป็นต้องอยู่ในโลกแห่งความเป็นดิจิทัลกันแล้วนะครับและที่สำคัญวันนี้เราจะได้พบกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดเส้นทางการทำงานของคนคนนี้เนี่ยนะครับโอ้โหคนจบใหม่การเงินเนี่ยอยากจะทำสถาบันการเงินต่างๆเหล่านี้ทั้งสิ้นแล้วครับแต่ทำไปทำมากลายเป็นว่าออกมาเป็น full time และกลายเป็นคนที่คิดโมเดลของตัวเอง
เดิมเคยทำงาน private banking ครับที่ธนาคารเครดิตสวิสสาขาฮ่องกงครับ
โอ้
ตอนนั้นมีลูกแล้วครับ แล้วผมต้องบินไปบินกลับ
อ๋อ อ่า
ปรากฏว่า วันที่จะต้องเดินทางออกไปรู้สึกว่าลูกกำลังเล่นของเล่นอยู่ของรกบ้านเต็มไปหมดเลย <laughs> ก็รู้สึกว่าเอ๊ะตอนที่เรา
อ่า
ซื้อของให้ลูกเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหมันใช้เวลาคัดสรรจัดหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูก แต่เด็กโตไวครับพี่บัญชาของใช้แป๊บเดียว
ใช่ อ๋อถูกเลย อ่า
ก็ไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช่แล้ว
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งตอนที่เราเป็นพ่อแม่มือใหม่
อ่า
เราก็อยากจะหาของดีที่สุดให้ลูก
ครับ
แต่ถ้าได้ของดีราคาโดนใจ ผมว่าน่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจ ผมก็เลยเริ่มต้น
อ๋อ
คิดจะทำแพลตฟอร์ม เพื่อแก้ปัญหา pain point ให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ครับ
ดูใส่สูทอย่างนี้แบบนี้เนี่ยแสดงว่าต้องเคยทำงานสถาบันการเงินมาก่อนหรือเปล่า
ครับ เดิมเคยทำงาน private banking ครับที่ธนาคารเครดิตสวิสสาขาฮ่องกงครับ
โอ้ แล้วเกิดอะไรขึ้นถึงได้ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางชีวิตเลยครับ
คือมันมีอยู่วันหนึ่งครับ จริงๆ ตอนที่ผมทำงานอยู่ธนาคารเครดิตสวิสฮ่องกงเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นมีลูกแล้วครับแล้วผมต้องบินไปบินกลับ
อ๋อ อ่า
ปรากฏว่า วันที่จะต้องเดินทางออกไปรู้สึกว่าลูกกำลังเล่นของเล่นอยู่ของรกบ้านเต็มไปหมดเลย ก็รู้สึกว่าเอ๊ะตอนที่เรา
อ่า
ซื้อของให้ลูกเนี่ยนะโอ้โหมันใช้เวลาคัดสรรจัดหาสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูก
ครับ
แต่เด็กโตไวครับพี่บัญชาของใช้แป๊บเดียว
ใช่ อ๋อถูกเลย อ่า
ก็ไม่ได้ใช้แล้ว
ไม่ได้ใช่แล้วอืม
มันเป็น pain point ที่คุณพ่อคุณแม่ทุกๆบ้านเป็นว่าเด็กโตขึ้นของที่เราเก็บไว้ซื้อมาอย่างดีคัดสรรให้อย่างดีกับลูกเนี่ย
อ่า อ่า
ไม่ได้ใช้
อ๋อ
นะครับ ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งตอนที่เราเป็นพ่อแม่มือใหม่
อ่า
เราก็อยากจะหาของดีที่สุดให้ลูกนะครับ
ครับ จริง
แต่ถ้าได้ของดีราคาโดนใจ ผมว่าน่าจะเป็นโอกาสทางธุรกิจ ผมก็เลยเริ่มต้น
อ๋
คิดจะทำแพลตฟอร์ม เพื่อแก้ปัญหา pain point ให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นปมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
คือหาสิ่งที่ดีของที่เล่นหรืออะไรก็แล้วแต่สำหรับลูกที่ดีที่สุด
สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกในราคาที่โดนใจ
ในราคาที่โดนใจ
ครับ
นี่คือเอาสิ่งที่ตัวเองเจอจริงๆเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วออกมาพัฒนาเป็นโมเดลธุรกิจเลย
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยตัดสินใจยกไม่เอาละเส้นทางทางการเงินการเป็นนักการเงินไม่เอาแล้วจริงๆเลย
ใช่ครับ
ไม่เสียดายเหรอครับ
จริงๆแล้วผมว่าจังหวะชีวิตทุกชีวิต มีความฝันนะครับ
ใช่
ผมก็มีความฝันในชีวิตของผมว่า ผมคิดว่า โลกนี้จะดีได้ก็ต้องเด็ก
เด็ก
ต้องดีขึ้นมาก่อนนะครับ
อ่าฮะ
ก็เลยอยากจะเริ่มต้นที่ทำอะไรที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับเด็ก แล้วก็แก้ pain point กับคุณพ่อคุณแม่ที่เราเคยมีปัญหานี้มาก่อน
ครับเพราะฉะนั้นมองไกลมากคืออยากให้คนรุ่นใหม่ๆที่เป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นในอนาคต
ใช่ครับ
ฮะทีนี้พอ
เราก็เลยเริ่มต้นแพลตฟอร์มจากเรื่อง pain point ของของรกบ้านนี่แหละ จับต้องได้ที่เราเคยมีปัญหานี้มาก่อน
ทีนี้มันก็ต้องมาออกแบบสิครับว่าเอ๊ะปัญหามันเจอแล้วแต่เราจะทำยังไงให้กลายเป็นโมเดลทางธุรกิจขึ้นมา
ครับ
ครับ
ในช่วงแรกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใหม่นะครับ เราก็ เริ่มจากว่าเราไป search ดูปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาจริงหรือเปล่า
เออ
แล้วคนแก้ปัญหานี้ยังไง
อ่าฮะ
นะครับ เราก็ไปสอบถามไปทำ research
อืม
พบว่าเอ๊ะทุกๆวันนี้ก็มีปัญหานะ ซื้อขายของแต่ว่าไม่มั่นใจ
อ๋อ
จ่ายเงินไปบางครั้งอาจจะโดนโกงได้
อ่าใช่
นะครับ หรือภาพไม่ตรงปก เราก็อยากจะแก้ปัญหานี้นะครับ เราก็เลยทำแพลตฟอร์ม Mombiestreet เวอร์ชันแรกขึ้นมา
อ๋อ
เป็นที่ให้คุณแม่สามารถมาโพสต์ขายของที่ส่งต่อเรียกว่าส่งต่อ
อ่า
นะครับของที่คุณแม่ไม่ได้ใช้แล้ว
อ่าฮะ ไม่ใช่แล้ว
ครับให้กับคือทุกคนรักลูกนะครับ
ใช่ครับ
อยากจะได้ของที่ดีที่สุดให้ลูกเพราะฉะนั้นความรักของที่ที่สุดตรงนี้
ใช่ครับ อ่า
สามารถส่งต่อไปให้กับคุณแม่อีกท่านหนึ่งที่รักลูกเหมือนกันได้
อืม ครับ อ่า
และเราก็ได้รับการสนับสนุนนะครับจาก TED Fund กระทรวงวิทยาศาสตร์ สวทช นะครับ
อืมฮึ
ให้ทุนสนับสนุน เราก็สร้างแพลตฟอร์มเวอร์ชันที่ 2 ขึ้นมาเป็น Mobile Application
เป็น mobile app
ครับ support การซื้อการขายโลจิสติกนะครับเราเป็นคนกลางให้ในการดูแลความเรียบร้อยของการซื้อขายครับ
อ่าฮะ อ๋อจากโมเดลที่หนึ่งขึ้นมาเป็นโมเดลที่สองเนี่ย
ครับ
ใช้เวลานานไหมฮะ
ใช้เวลาจริงๆเพียงแค่ครึ่งปีครับเพราะว่าครับเราเริ่ม
ครึ่งปีเอง
prototype แรกเนี่ยจริงๆผมก็มาด้านการเงินนะครับ
ครับ อ่าฮะ
เรื่องสตาร์ทอัพเป็นเรื่องใหม่ เราก็ได้เรียนรู้ไปด้วยในการทำงานจริง
ใช่ ครับ
นะครับ ผมว่าความสนุกคือทุกๆวันมีเรื่องใหม่เสมอ มีสิ่งที่ให้เราคิดแล้วก็แก้ปัญหาและพัฒนาให้ดีขึ้น
อ๋อ
นะครับ
อ่าฮะ
มันเป็นสไตล์ของสตาร์ทอัพคือ
อ่าฮะ
หาปัญหาแก้ปัญหาไปทำไปทดสอบและกลับมา
ครับ อ่าฮะ อ่า
แก้ปัญหาใหม่
แก้ปัญหาใหม่อ๋อ
นะครับเพื่อให้ Product ที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้งานครับ
ครับ จนถึงขณะนี้พอเป็นโมเดลที่2ใช้เวลาตั้งแต่เริ่มต้นออกมาทำจนถึงโมเดลที่2นี่กี่ปี
โมเดลที่ 2 ใช้เวลาประมาณเกือบ2 ปีครับ
2ปี
ครับ
วันนี้2ปีเนี่ยถามว่าในการตอบสนองหรือตอบรับเนี่ยหรือมีคนเข้าไปใช้เนี่ยมากมายแค่ไหนครับ
ครับปัจจุบันเรามี user อยู่ประมาณเกือบ 300,000 คนนะครับ
อ๋อเยอะนะฮะ
แล้วก็คุณแม่เนี่ยเหมือน ช่วงแรกก็เป็นการคุณแม่มาใช้กันเอง หลังๆนี่ผมภูมิใจมากมีการบอกต่อ เรานอกจากมีออนไลน์แพลตฟอร์มแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเจอ pain point ก้อนหนึ่งก็คือคนที่มีของดีๆเนี่ยเขาไม่มีเวลาที่จะมาโพสต์ขายเองหรือคุยกับผู้ใช้
อ๋อ
นะครับเราก็เลย
อ่า
มีบริการไปรับมาถึงที่บ้าน เอามาจัดการดูแลให้แล้วก็ขายแทนให้
อ๋อ
นะครับ เราก็เลยมีตัวโชว์รูมที่ตอบสนองความต้องการคุณแม่ที่อยากจะเข้ามาดูสินค้านี้ด้วย
อ่า 300,000กว่าคนถูกไหมครับซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ในเมืองไทยทั้งนั้น
ครับ อยู่ในเมืองไทยครับ
โอ้ครับฮะแล้วในที่สุดเนี่ยมันแก้ ปัญหาของบรรดาพ่อแม่ทั้งหมดได้เลยหรือเปล่า
ครับ อันนี้เป็นความภูมิใจของผมอันหนึงนะครับที่ตั้งใจออกจากงานมาทำตรงนี้
อ่าฮะ ครับ
เราได้รับ feedback ดีๆ จากผู้ใช้งาน คุณแม่บางคนเนี่ยครับบอกว่าเขาขายคาร์ซีทไปให้กับคนอีกคนหนึ่งผู้ซื้อก็ดีใจมากได้ของที่ถูกใจในราคาที่เขารู้สึกว่าว้าวมากเลย
อ่าฮะ ว้าวเลย
แต่น่ารักไปกว่านั้นคือคุณแม่ผู้ซื้อผู้ขายเขาคุยกัน community เกิดเขาบอกว่ามีของที่ไม่ได้ใช้
อ่าฮะ ครับ อา
อยากจะส่งเป็นของขวัญให้หลาน
อ๋อ
ผมเจอเคสอย่างนี้หลาย ๆ ครั้งที่เป็นการส่งต่อความรัก ส่งต่อความปรารถนาดี
อา อะฮะ
เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกมีความสุขมากในการทำงานนี้ครับ
โอ้โฮเพราะฉะนั้นตอบโจทย์ตัวเองก็ได้เป้าหมายจะพัฒนาคนรุ่นใหม่หรือว่าเด็กรุ่นใหม่ก็ได้ด้วย
ครับ
นะครับแถมในเชิง Business Model มันก็ไปต่อได้ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าโดยขอบเขตการบริการอะไรต่างๆมันจะเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ครับ
นะฮะจากการตอนที่เริ่มแบบ ตั้งท้องตั้งครรภ์
ครับ
ดูแลกันตั้งแต่ในท้องในครรภ์
ครับ
จนกระทั่งตอนนี้กลายเป็นว่าอะเริ่มโตแล้วเขาจะใช้ชีวิตยังไงกันต่อ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โฮโมเดลมันจะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย
เราเป็นความฝันของผมครับที่เราตั้งใจอยากจะแก้ปัญหา
ครับ
เราก็ทำ
ครับ
pain point ต่างๆ แก้ปัญหา pain point ต่างๆ ทีละขั้นครับ เพื่อให้ตอบ
อืม ครับ
ความต้องการของคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
ครับฮะมาถึงจุดนี้เนี่ยด้วยความเป็นสตาร์ทอัพซึ่งต้องลองผิดลองถูก
ครับ
แต่ว่าทางนี้เองก็มีประสบการณ์ชั่วโมงบินเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันการเงินชั้นนำมาตลอดในแง่ของทางด้านภาคการเงิน
ครับ ครับ
สรุปแล้วเนี่ยสตาร์ทอัพเนี่ยยังคงเป็นโมเดลธุรกิจที่น่าสนใจทำในระยะยาวต่อหรือไม่
ครับ เป็นคำถามที่ดีครับคุณบัญชา สตาร์ทอัพเนี่ยผมว่ามันมีทั้งโอกาสแล้วก็ความเสี่ยง
ใช่ถูก
ครับ สำหรับคนที่มีความฝันนะครับ อย่างเดียวไม่พอ
ครับ
ครับผมว่าต้องมีความพร้อม ในด้านการเงิน ในด้านทีมงาน
อะฮะ
แล้วก็ในด้านการ support นะครับ
ครับ
ผมว่าสตาร์ทอัพเป็นโอกาส
อา
ถ้าคนที่มี ความฝันแล้วก็มีความตั้งใจ แล้วก็มีความพร้อมครับ
อะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือยังคงเป็นโมเดลที่น่าสนใจทำต่อแต่ว่า
เป็นโมเดลที่น่าสนใจครับ
ศึกษาให้ดีๆเท่านั้นเองถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยนะฮะเป็นคุณพ่อนะฮะที่เอาประสบการณ์สิ่งที่ถือว่าเป็นปัญหาตัวเองจนกระทั่งพัฒนาขึ้นมาเป็นโมเดลและที่สำคัญที่สุดคือโจทย์ที่สูงสุดของเขาในการพัฒนาเด็กรุ่นใหม่ๆของคนไทยตอนนี้อยู่ในแพลตฟอร์มนี้แล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณกันธิ์ ศิริคุปต์ครับท่านเป็นประธานกรรมการบริหารของบริษัท Mombieclub จำกัดในรายการ BTimes ด้วยนะครับขอบคุณครับคุณกันครับ
ขอบคุณคุณบัญชาครับ
สวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือ
สวัสดีครับ
BTimes นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่นะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ